ถึงแม้ช่วงนี้จะไม่ควรกินของดิบ แต่นี้ก็ผ่านน้ำร้อนมานิดนึง โหนี่แหละคือที่อยากกินมา สักพักแล้วอะยำหอยนางรมเกาหลี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาหลีกินดีนะคะ ช่องที่จะชวนทุกคนมาทำอาหารเกาหลีกินเองง่ายๆที่บ้านค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอวิธีการทำยำหอยนางรมแบบเกาหลีนะคะ เราเห็นคนกินหอยนางรมก็เยอะเนาะ ไม่ว่าจะเอามายำแบบไทยทำพล่าหรือว่ากินกับน้ำพริกเผาแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แต่เกาหลีเองเขาก็กินหอยนางรมดิบค่ะ แต่วันนี้ฝ้ายจะเอาไปผ่านน้ำร้อนนิดนึงนะ แล้ววิธียำนะคะง่ายมากในนี้นะคะ ซอสของเขาเนี่ยจะแค่ซีอิ๊วขาว พริกป่นเกาหลีนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็น้ำมันงา ทำไมกลางสีไม่ได้อะ เป็นไรปะเนี่ย anyway ก็ ประมาณนี้ มันจะออกรสชาติเค็มๆหวานๆนะคะ กลืนน้ำลาย แล้วก็มีกระเทียมสับกับต้นหอมนะคะ เรามาเริ่มเลยดีกว่า ยำกันตรงนี้แหละ สดๆให้ดู น้ำยำข้นๆหอมน้ำมันงานะคะ เขาจะไม่กินเปรี้ยวกันนะ อย่างโอปป้าเองก็เป็นคนไม่ชอบกินเปรี้ยวนะคะ อาหารบ้านเขาไม่ค่อยมีเปรี้ยวที่เป็นแบบเปรี้ยวมะนาว ส่วนใหญ่ก็เปรี้ยวกิมจิเนี่ยแหละค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ เอาที่รองออกก่อน พร้อมทานแล้วค่ะ เมื่อกี้ชิมแล้วรู้สึกว่าซอสมันน้อยไปนะ ซื้อหอยมาเยอะไปหน่อย ก็ไปทำซอสเพิ่มนะคะ เนี่ยค่ะ ข้อดีของทำกินเองก็คือทำไปชิมไปนะคะ มาค่ะ มาทานข้าวกัน วันนี้อยากมาก อยากกินกิมจิเยอะๆ โอปป้าทานข้าวกัน
잘 먹겠습니다.
ชายหมอเกตซึมนิดา แล้วก็ทำไข่ม้วนนะคะ เดี๋ยวขอวางข้าวหนึ่งถ้วยนะคะ พอดีว่าไปแมคโครแล้วเห็นว่ามันหอยมันยังดูสดอยู่นะคะ ถึงแม้ช่วงนี้จะไม่ควรกินของดิบ แต่นี้ก็ผ่านน้ำร้อนมานิดนึง โหนี่แหละคือที่อยากกินมา สักพักแล้วอะยำหอยนางรมเกาหลี หอมน้ำมันงา เค็มๆหวานๆ กิมจิก็ใช้ซอสทำกิมจินะคะ อันนี้หน้าตากิมจิคือกิมจิที่ ดองมาแล้ว1อาทิตย์ค่ะ เปรี้ยว สำหรับคนที่ได้ซอสไปแล้วเอ๊ะทำกิมจิทำไมมันไม่เปรี้ยว คืออุณหภูมิมันมีผลค่ะ หมอฝ้ายจะเขียนคำแนะนำในการทำกิมจิให้ใหม่ให้ละเอียดเลยนะว่า วิธีดูว่าก่อนเอาเข้าตู้เย็นน่ะมันต้องดูยังไงว่า มันจะเปรี้ยวเร็ว พอที่เขียนแนะนำไปอ่ะบางทีมันก็ อาจจะใช้ไม่ได้ถ้าวันนั้นอากาศมันขมุกขมัวไม่ร้อนมากนะคะ นี่ไข่ม้วน 5 ฟองค่ะ กินกับมายองเนส ของแซ่บนะคะ ไม่จำเป็นต้องรสเปรี้ยวจัดเสมอไปเนาะ เห็นยำแบบนี้แต่มันแซ่บนะ สำหรับคนที่ทำกิมจินะคะ จริงๆอ่ะ เราไม่ต้องรอกินกับหมูปิ้งหมูย่างก็ได้นะ มีอย่างหนึ่งที่ฝ้ายชอบนะ ก็คือ แค่ไข่ดาว ข้าว กิมจินะคะ คลุกรวมกัน เห็นไหม ที่นู่นยังหากินได้ไม่ได้ทั่วไป แต่ที่นี่เราทำกินเองได้ เราแค่ไปแมคโคร หอยคือยัง มีแบบความเป็นนมนมอยู่ข้างในค่ะ ยังสดอยู่ อร่อย
Hmm.
อร่อย อร่อยจริงๆ อร่อยแบบอยากเติมข้าวอ่ะ
Hmm? Is a shell?
เขาก็มีเรื่องขนส่งอ่ะ ของมันไม่ได้มา จังหวะเดียวกับวันที่เราเข้าไปซื้อนะ ก็ดูว่าอันนี้เป็นแบบไม่ใช่แบบถุงนะคะ เป็นแบบกระปุก กระปุกละ 55 บาท 150 กรัม ตอนที่ฝ้ายดูฝ้ายก็ดูว่าตัวหอยอ่ะเขายังไม่แตก น้ำที่เขาแช่มาก็ค่อนข้างใสอยู่ ยังไม่ขุ่นนะคะ ก็เลยจัดเลย
Wow.
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่ดูคลิปของเราสองคนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you next time
안 녕.
안녕